สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ
Yeah.
ค่ะ ก็มี เอฟ ซี มาเดินทางมาจากฝรั่งเศสนะคะ มาด้วยรถคันนี้นะคะ ค่ะเราก็
เราดี
เราก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเนาะพอพอเบอร์เบอร์เบอร์บาบานะคะ แต่ว่า
Yeah, the coffee shop is closed. Yeah, no problem. But the, the direction,
ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องภาษาเป็นเฮ้อเปรี้ยวยิ้มบาทนี้
the direction. Okay. Alice.
<laughs> มืดตึ๊บบาททีนี้
แอดเปรี้ยวนะคะ
Okay.
ดูนะคะ แอดเปรี้ยวแอดมินหน้าที่ทำหน้าที่
มาจากฝรั่งเศสนะคะ เอฟ ซี นะแต่ว่าเพิ่นพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ
Uh, English. Yeah, yeah,
พระเจ้าก็ไปจุ่มกันอยู่
ที่ค่ะ ค่ะก็เอื้อนเสือเสือก็ทำคลิปอยู่
อืม
บัดนี้เฮาบัดนี้ภาษาเปรี้ยว
โอ้แหงบ่จักแล้ว
สามคนนะคะ
เพิ่นเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ เอฟ ซี เราก็ไม่รู้นะคะว่ามาพักอยู่ที่ไหนยังไงเนาะเพราะว่าคุยกันบ่รู้เด้ ต้องให้เสือมาแปลนะคะ
วันนี้เลย
ต้องไปทางโน้น
Yes, yeah, here. Wait, wait.
โอ้มาถามทาง
ถามทางบ่ถามที่พักบ่
You change. No, no,
น่าจะใช่
ถาม
no.
นะคะมาถามทางนะคะไม่รู้จะไปไหนนะคะ
ที่พัก
หาแถว
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไปเอิ้นไปเอิ้นผู้รู้มาก่อน
ตามล่ามมาแล้ว
ล่าม
This
ก็ว่าก็จะเป็นแบบอ๋อ
hotel friend.
นะ แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านเลย ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ ทุกๆอย่างที่ดีๆที่มอบให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ ให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าลุงพลป้าแตนไม่เคยเปลี่ยนไป สิ่งดีๆที่ท่านมอบให้เรา เรา จะพยายามมอบให้คนอื่นก็ต่อไปถ้าเรามีโอกาสถ้าเรามี ช่วงเวลาที่เรา จะ ให้คนอื่นตามความเหมาะสมที่เราอ่ะพอจะมีให้คนอื่นได้ ถ้าเรามีพละกำลังมากเราก็ให้มาก ถ้าเรามีพละกำลังน้อยเราก็ให้ตามกำลังของเราแต่เชื่อได้เลยว่า ลุงกับป้า ให้คนอื่นต่อแน่นอน ถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรง เพื่อตอบแทน เอฟ ซี ทุกท่านที่ ปรารถนาดีกับเราโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆเลย
เสือ
หิวแห้งเนาะ
เสือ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  ไปไปไปคุยกับฝรั่งให้หน่อย
แก้วหวงกับบักเขือ
ก็
คุยไม่รู้เรื่องเขามาโดม
ก็เหลือส่วนของพี่
ลุงพูดเลย
ไปคุยให้หน่อย
ชัยเนาะ ที่ยังไม่ชัดเจนเนาะ
พี่ชัย
ตั้งกล้องไว้แล้วไปคุย
พี่ชัยบ้าน
จริงๆ
ให้หน่อย
ใครได้นี้หมดแล้วเหรอ
จริงๆบ้านของพี่ชัยบ้านสีชมพูอ่ะถ้าถามลุงลุงก็อยากให้พี่ชัย เก็บ ไว้เป็นสมบัติของพี่ชัยกับสามมน ไม่ว่าจะย้ายไปที่กินแปลงก็สมควรที่จะทำเพราะว่า
พี่เสือไปไปดูมันยังไม่รู้เรื่อง
เกิด สิ่งนั้นมันมันมีค่าสำหรับ
ไปมาละเรือมาละเรือ
สามมนกับพี่ชัยเพราะว่าเป็นสิ่ง
มาจะถือให้
สิ่งที่ เอฟ ซี ก็ตั้งใจทำให้
มาจะถือให้
ไม่อยากให้ทิ้ง
เพราะเพื่อนมาจากฝรั่งเศสพูดอังกฤษไม่ได้
ถ้าอยู่นี่ก็ไม่ได้ทิ้งนะลุง
ก็เลยเพื่อนก็ถาม
อยู่นี่ไหม
ไม่เห็นล็อกไม่เห็นอะไรเลย
ไปให้หน่อย
ไม่
บ้านก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นล็อก
ไม่ล็อก
ย่าถือให้มา
ลุงบอกว่าจิ้งจกไปอยู่หมดแล้ว
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละ
บ้านก็ไม่
อ่ะ
บ่ไป
ล็อกใครจะเข้าจะออกก็ไม่รู้
เอฟ ซี นะฮะพี่เสือก็
สามมน
แต่ว่า
ก็
อันนี้ก็
ตามหาเสือด่วน
ชายนะคะ บ้านลุงจิมนะคะเอฟ
เสือพาไปดู
ซี นะก็
Hello.
Yeah,
I'm looking this place.
Mm-hmm.
Where is that?
เป็นในใดคือรู้บ้านนี้
ไปไปไปมาหนูก็บอกแม่บอก
Find for me picture already.
I already passed the village.
Clear from is
น่าจะเป็นร้านที่อยู่หน้าโรงเรียนหรือเปล่าคะใช่ไหม
Now this is the picture from the
อ๋อ
yeah.
เออน่าจะช่วยได้แต่
Yeah.
ว่า
Wait.
อือฮึ
Wait. This is the address.
Yeah.
Yeah. This.
ร้านที่อยู่
Just finding at map ครับ
หน้าโรงเรียน ต้องตามหาร้านกาแฟสดที่ขาย
อืม
โอ้ตามหาตามหาร้านกาแฟสด
ก๋วยเตี๋ยวนำ
ร้านกาแฟสดก๋วยเตี๋ยวกุ๊กเกลือทำ
อ๋อ
มันก็เจอตรงนี้
อ้าวพาไปเตะบอล
เพิ่นสิแล่นได้บ่เตะบอลน่ะ
The cafe.
ใครไปเตะบอลมินน้อยบ่ ฮะ อืม
โอ้
บุญน่ะ ไปโรงเรียนที่ไหนข้าวยังไม่กินเลย อืมหนูสองขวบแล้ว ตั้งกล้องไว้
จะได้ของฝรั่งไหมเนี่ยเอามามาเดี๋ยวมันหายลูก แล้วก็แปลภาษากับฝรั่งรู้เรื่องด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
แลนบ่เป็นนะเนี่ย
ฮะ
อาจจะได้ผัวฝรั่งยังไม่
Six kilometers from here.
ป้าแตนมาแปลเนี่ย
Yeah.
Yeah. If you go straight,
งงไปหมดเลยไปตาม
Yeah.
uh, go straight five kilometers.
ว่าวไทยบ่ ได้เลย
ยังสิบอกนะเลย
Matter? Yeah.
อ่านอ่านเบิ่งแล้ว
Yeah, five kilometers have a four junction.
เราตามหาร้านนั้น
Yeah.
กาแฟสดที่ขายก๋วยเตี๋ยวนำข้างหน้าเป็นร้านที่อยู่หน้า
Yeah, and turn left.
So you escort me, you have scooter?
เขาบอกทางเราไม่ถูก
Uh,
You have scooter, you escort me, I pay you.
okay. Okay.
Okay?
พี่เสือมา
Huh?
<laughs> Just moment, I drive car in front of you. Okay.
Yeah.
ครับ
Good. This is um,
ยี่สิบบาท
ยี่สิบค่ะ
รู้จักอยู่บ่
โอ้ยไม่หูจักเลยมืดตึบ มืดตึบบาทนี่
รู้จักอยู่บ่ยี่สิบ
เฮา
ไม่น่ามันถึงไม่ไปมันไม่อากี้
บาท
จ้า
มันก็ไปเจอกันด้วยจะได้
อืม
ไปตามเสือแล้วเสือที่ไทยปะ
ไปตามพูดไทยไม่ได้
เราเว้าไทยบ่ได้เลย
ก็เลยไปตามเสือมาแปลให้
คนทักคนแปลภาษาให้เรา
เปรี้ยวเอามาทอดไหมเปรี้ยวแล้วเอาใบร้อยมาเนี่ยมาทอน แล้วมาทอน
พี่เสือไปส่งแกจะไปไหนอ่ะ
เราจะพาไปมั้ง
เดี๋ยวจะไปร้านกาแฟสดที่ขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
สงสัยเสือจะพาไป
จ้า เดี๋ยวจอน
เขาก็บอกทางไม่เป็นทางแหนหา พูดไม่เป็นภาษายังไม่เป็น
ว่าไทยบ่ได้เลยสิ
โอให้
It's for the service, for the driving.
อ้าวแปลว่า
เอาให้พี่เสือเอาให้พี่เสือ
เออพูดน้ำไฟวิ่งไม่รู้จัก
ค่านำทาง
ค่านำทาง พี่เสือพาไป
หา
เสือจะพาไป
หาอะไรนะคะ ฮะ หนูเห็นพ่อหนูแล้ว
เพิ่นสิไปเตะฟุตบอลเพิ่นว่า
ได้ฟุตบอล
ป้าแอนจะพาไปเตะฟุตบอล
แล้วเตะฟุตบอลเหรอ โอ้โห โอ้โหเตะตุ้ม
อืม
เอา
เลย
อืม
ไม่ใช่ไปเตะ
แต่มาแตะแต่บ้านน้อยๆเท่านั้น
ไปเตะที่บ้านย่าอาชิลูก เราไปนอนคุยกันที่บ้านชี
ฮะ
อืมเสือมา
เลย
โอ้ลูกบอลเตะ
แล้ว
อืม
เลย
อืม
ไป
Yeah, ready? Right.